ในการทำงานบริหารคนบางที่ยากกว่าบริหารงาน ลองยิ้มให้กำลังใจกันบ้าง แล้วมันจะดีขึ้น สวัสดีครับเพื่อนๆชาวราศีมิถุน หรือคนที่มีลัคนาอยู่ในราศีมิถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พยากรณ์แห่งแสงดาว กับผมนายจันเจ้า มาดูกันครับว่าพลังงานของการงานและการเงินในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มกันด้วยไพ่ใบแรก 2 ดาบ ไพ่แห่งการชั่งใจและการตัดสินใจที่สำคัญ คุณอาจกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือกบางอย่าง งานสองทาง โอกาสใหม่ หรือการใช้เงินก้อนใหญ่ ไพ่ใบนี้บอกให้คุณใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ อย่าตัดสินใจเพราะแรงกดดันหรือความกลัว เพราะจริง ๆ แล้วคำตอบอยู่ในใจคุณอยู่แล้ว แค่รอให้ใจสงบพอที่จะฟังเสียงข้างในครับ ต่อมาคือราชินีเหรียญไพ่ที่พูดถึงความสามารถในการบริหารจัดการ และการสร้างความมั่นคง ทั้งด้านงานและเงิน สัปดาห์นี้คุณจะมีพลังของผู้ควบคุมสถานการณ์อยู่ในมือ ไม่ว่างานที่ได้รับมอบหมายมากแค่ไหน คุณก็จัดได้ดีเยี่ยม ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงรายได้จากความสามารถเฉพาะตัว หรือการที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสในสิ่งที่คุณทำได้ดี ด้านการเงินมีแนวโน้มมั่นคง รายจ่ายยังพอคุมได้ และอาจมีรายรับเข้ามาเพิ่มจากช่องทางเสริมครับ และใบสุดท้าย The Chariot ไพ่แห่งความสำเร็จ การเดินหน้า และการพิชิตเป้าหมาย ไพ่ใบนี้สื่อว่าแม้จะมีอุปสรรคบางอย่างในช่วงต้นสัปดาห์ แต่คุณจะสามารถจัดการได้ทั้งหมดด้วยความมุ่งมั่น ความตั้งใจและวินัยของคุณเอง ด้านการงานมีโอกาสขยับขยาย เช่น ได้รับหน้าที่ใหม่ การเดินทางเพื่อเจรจา หรือได้เริ่มโปรเจกต์ที่สำคัญ ด้านการเงินไพ่ใบนี้หมายถึง ความสามารถในการควบคุมเส้นทางการเงิน คุณอาจจะต้องใช้เงินกับเรื่องงานหรือการลงทุน แต่ถ้าทำอย่างมีแผนจะกลับมาพร้อมผลกำไรในระยะยาวแน่นอนครับ โดยรวมแล้วสัปดาห์นี้ของราศีมิถุน คือช่วงเวลาของการตัดสินใจและการเดินหน้า คุณอาจจะต้องใช้ความเด็ดขาดกับบางเรื่อง แต่ทุกการตัดสินใจของคุณในตอนนี้ จะนำไปสู่ความมั่นคงทั้งงานและเงิน ขอเพียงเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง และอย่ากลัวการเริ่มต้นครับ และก่อนจะจบคลิปนี้ ผมอยากฝากถึงเพื่อนๆหลายคนที่ถามกันมามากเลย เรื่องการดูดวงแบบส่วนตัว ตอนนี้ผมกำลังรีบจัดระบบให้เรียบร้อยอยู่นะครับ ขอให้รอกันอีกนิด รับรองว่าไม่นานแน่นอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือส่งข้อความติชมกันไว้ได้เลยครับคำพูดเล็กๆของทุกคนคือพลังใจสำคัญของผมจริงๆ แล้วก็ฝากติดตามทั้งช่องพยากรณ์แห่งแสงดาว และช่องของผม นายจันเจ้าด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้เดินทางไปด้วยกัน บนเส้นทางของแสงดาวและพลังงานดีๆ แบบนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า นายจันเจ้า สวัสดีครับ